สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาเช็ค สว่านประกอบลูกค้าสั่งประกอบครับเขาบอกใช้งานได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วแหละ ทีนี้ มันมีปัญหาครับ ไฟตัวนี้ไม่ติดครับ กดยังไงก็ไม่ติด ชาร์จก็ไม่เข้าเขาว่างั้นครับ ทีนี้จะให้ผมมาเช็คว่าเป็นเพราะอะไร แต่ผมมั่นใจครับที่ผมใช้แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่สั่งมาประกอบให้เขาเนี่ย ผมมั่นใจครับว่า ใช้นานใช้ทนแน่นอนครับ ทีนี้เราจะมาเช็คข้างในว่าเกิดจากอะไรกันแน่ เกิดจากแบตเตอรี่หรือเกิดจาก อะไรครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เป็นแบตเตอรี่ของสว่านไร้สายมิวอกกี้ครับ สั่งเคสและแบตเตอรี่มาประกอบให้ลูกค้าครับ เขาบอกว่ามีปัญหา กดก็ไม่ติดครับ ชาร์จก็ไม่เข้าครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในครับ เกิดจากแบตเตอรี่หรือเกิดจากสาเหตุอะไรครับ ต้องถอดถอดน็อตสี่ตัวนี้ครับ ผมถอดไว้แล้วครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ มาดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับ ผมมั่นใจมากครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้ตัวนี้ครับ ว่าเกิดจากอะไร แบตเตอรี่รุ่นนี้รู้สึกว่าจะประกอบให้ลูกค้าคนนี้ไปประมาณ สี่หรือห้าชุดนี่แหละครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวมาเช็คไฟดูก่อนครับ กดก็ไม่ติดครับ ไม่มีไฟครับ มี หนึ่งจุดสาม โวลต์ครับ หนึ่งจุดสาม โวลต์ เอ๊ะ เกิดจากอะไร เช็คแบตทีละก้อนดูดิ แบตแต่ละก้อน ก็มีครับ สี่จุดเก้าสาม โวลต์ สี่โวลต์กว่าๆครับ เนี่ย แบตทุกก้อนมีครับ สี่โวลต์กว่าครับ นะครับ แบตทุกก้อนมี สี่โวลต์กว่าครับ ถือว่าปกติครับ เอ๊ะ เกิดจากอะไร เดี๋ยว รอยอาร์ค อ๋อ นี่ครับ นี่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  รอยอาร์คหลุดครับ ปอดอาร์คไม่ดีครับ หลุดอย่างนี้เลยครับเพื่อน เนี่ย สปอตอาร์คไม่อยู่ครับ แต่แบตเตอรี่รุ่นนี้ผมมั่นใจครับ สั่งมาแพ็คให้ลูกค้าไปหลายก้อนนะครับ ไม่เคยมีปัญหาครับ นี่ครับ มีปัญหาตรงนี้ครับ หลุด
เครื่องเชื่อมจุดผมไม่ค่อยดีครับ ก็เลยหลุดง่ายไปหน่อยครับ
กดดูอ่ะติดแล้วครับ ไฟติดแล้วครับ สปอตอาร์คตัวนี้ใหม่ก็ใช้ได้ครับ อย่างนี้ ตอนแรกไม่ติดเลยครับ ติดแล้วครับ
คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์และแนวทาง ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ตามรับชมคลิปนี้สวัสดีครับ
รอยสปอตอาร์คหยุดหลุดตัวนี้ครับ สปอตอาร์คใหม่ก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ใช้งานมาดูสิครับฝุ่น ผ่านงานมาเยอะเหมือนกันครับ มีปัญหาตรงนี้ครับ แบตเตอรี่ทุกก้อน ยังมีไฟจุกเต็มเหมือนเดิมครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้เดี๋ยวมาปอดอาร์คตัวนี้ก็จบแล้วครับ